สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็ไปส่งศาลาให้ลูกค้าอีกหนึ่งหลังนะครับ จะเป็นศาลาทรงไทยนะครับ จะมีขนาดกว้าง1เมตร50ยาว2เมตรนะครับ ก็วัสดุที่ใช้ครับจะเป็นไม้เนื้อแข็งเก่า เป็นไม้เต็ง ไม้แดง ไม้ประดู่ หลังคาเป็นหลังคาเชอร่าครับผม ส่วนราคาจะอยู่ที่ 40,000 บาทยังไม่รวมส่งครับ ค่าส่งก็ตามระยะทางเลยครับ ศาลาของทางร้านจะมีหลายแบบหลายทรงเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาทางช่องทางการติดต่อท้ายคลิปได้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ